ครับทีนี้มาดูเส้นสมองที่มีความสมบูรณ์นะครับ ถือว่าเป็นเส้นสมองที่มีความสมบูรณ์นะอย่างมือตัวอย่างเนี่ยนะถือว่า โอเคเลยนะเส้นสมองตัวนี้นะ ต้นเส้น ชัดเจนนะครับ แล้วก็ปลายค่อยเล็กลงเล็กลงเนี่ยนะเล็กลงปลายแหลมปิ๊บเลย เนี่ยช่วงปลายแหลมปิ๊บเลยเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นตัวเส้นสมองที่ มีความสมบูรณ์แบบนะครับมีความสมบูรณ์แบบนะ เนี่ยคือเส้นสมองที่ดีสมบูรณ์นะครับตัวนี้เป็นลักษณะแบบนี้ ตรงปลายที่ลงมาเนี่ยนะก็ไม่ได้ลงนวลจันทร์มาก และไม่เข้านวลอังคารด้วย มันจะอยู่กึ่งๆหรือว่าอยู่กึ่งกลางระหว่าง จันทร์บนและอังคารล่างนะ เลยมีลักษณะความเด็ดขาด มีทั้งเหตุผลและจินตนาการการลึกซึ้งการเข้าถึงข้อมูลที่แท้จริงได้อย่างเงี้ยนะ ทีนี้มาดูอีกเส้นสมองอีกแบบหนึ่งเส้นสมองแบบนี้เรียกว่าเส้นสมอง ในเชิงสร้างสรรค์ นะครับการใช้งานจริงเนี่ยจะเป็นในลักษณะของเชิงความคิดสร้างสรรค์ การลึกซึ้งความอ่อนโยนของเจ้าของมือนะ เนี่ยมันจะมาแบบนี้แหละลงมาอย่างนี้เลยแล้วก็จะมีเส้นแยกมาอย่างนี้ แต่ตัวแยกนี่คือลักษณะของการแก้ปัญหาเป็นนะในลักษณะของการทำงาน งานในตำแหน่งนะงานในตำแหน่ง แม้เส้นลักษณะมันจะโค้งลงโค้งนะโค้งสวยอยู่นะครับ ซูมเข้ามาให้ดูชัดเนี่ยในลักษณะของตัวเส้นเนี่ยนะ มันจะมีแนวเส้นที่โค้งนะครับโค้งอ่อนโยนจุดนี้ก็ไม่ได้ห่างเยอะมากด้วยนะเนี่ยโค้งมาอย่างนี้นะครับ ลงปลายแหลมมันลงมาจุดนี้พอดีนะ สมองแบบนี้ใช้ทำงานลักษณะของการมีจินตนาการมีลักษณะความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบการทำอาหารเป็นพ่อครัว เป็นสายศิลป์อย่างนี้ได้นะครับ สายศิลปะต่างๆนั่นแหละดนตรีการแสดงได้หมด ทำอาหารเป็นพ่อครัว ตัดเย็บเสื้อผ้าเรียกว่ามีหัวไปทางลักษณะแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูอีกเส้นสมองที่ยังมีความไม่สมบูรณ์นะ เป็นเส้นสมองที่มีความไม่สมบูรณ์ในตัวเส้นละทีนี้ ตัวนี้จะไปทำงานอย่างมือเมื่อกี้ไม่ได้แต่คิดเป็นในทางลักษณะแบบนั้นคิดได้แต่ทำไม่ได้ก็ว่าได้นะเพราะตัวเส้นนี่ ตรงจุดนี้เนี่ย หนาเห็นไหมมันหนา หนาด้วยเส้นหนาหนาด้วยเนี่ยเป็นเส้นหนาหนา ตรงปลายเส้นสมองลงมาในฝั่งนี้ก็หนาไม่แหลมไม่คมแล้วนี่นะ วิถีชีวิตหรือการเลือกงานการเลือกอาชีพมันก็ย่อมจะต่างกันกับมือเมื่อกี้ ที่มีลักษณะโค้งอย่างมือตัวอย่างจะมีลักษณะโค้งมาแบบนี้ นะแล้วก็ปลายก็แหลมคมเนี่ยนะ สายงานเนี่ยจะคนละแบบ คนละแบบ ไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ย จะออกสายใช้แรงมากกว่า สายลุย อึดทน นะครับไอ้ลักษณะแบบนี้นะ อึดทนบีบนวดใช้แรงนั่นแหละนะ ในลักษณะอาชีพที่ถูกเลือกก็จะมาในลักษณะแบบนี้ ทีนี้มาดูในเส้นสมองที่มีลักษณะเป็นเกาะติดนะเกาะเล็กๆน้อยๆนะครับ เกาะเล็กๆน้อยๆบนเส้นสมองนะ มันไม่สวยหรูไม่ใช่เกาะสวรรค์หาดสวรรค์นะ เกาะอันนี้เรียกว่าเกาะปัญหา เกาะอะไรเกาะเอาเรื่องของสุขภาพไม่ดีมาให้ด้วยเหมือนกัน เนี่ยคือถ้าดูจากต้นเส้นเนี่ยจะวิ่งมาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเกาะเหมือนเม็ดข้าวสารนั่นแหละ เนี่ยเกาะเหมือนเม็ดข้าวสารแล้วก็จะมีเส้นแทงขึ้นไปอีกทีหนึ่ง จากจุดนี้มาหาจุดนี้ถือว่าสั้นนะถือว่าสั้นก่อน เพราะมันจะมีอีกเส้นหนึ่งเนี่ย ลงมาต่างหาก นะช่วงหนึ่งเส้นตัวนี้จะต้องทำงานก่อน เนี่ยเส้นที่ว่าที่ขีดให้ดูนี้มาหาจุดนี้จะทำงานก่อน จะแสดงอารมณ์ ส่งผลให้กับคนในการคิดการตัดสินใจเลือกอาชีพ หรือการเลือกอาชีพจะทำอาชีพแบบไหนที่มันจะได้ เงินเร็ว ต้องการเห็นความสำเร็จของตัวเองได้เร็วเนี่ย ตัวนี้ก่อน แล้วตัวนี้จึงจะเข้ามาทำงานทีหลังเมื่อหลังพ้นอายุ35ไป พอหลัง35ไปตัวนี้จะมาคิดในลักษณะ ลึกซึ้งกว่าอ่อนโยนมากกว่า แต่ก็ยังตรงเหมือนเดิมเพราะเส้นมันไม่โค้งไงเส้นมันเป็นลักษณะ ทะแยงลงตรงๆ มันจะมีเส้นแขนงฉีกขึ้นอย่างนี้เห็นไหม หัวธุรกิจอยากรวยอยากมีเงินแล้วในลักษณะของการคิดจะคิดไปทางลักษณะแบบนั้นแล้ว แรกๆเนี่ยจะเป็นก่อน จะผิดจะพลาดก่อนนั่นแหละ แล้วค่อยมาคิดใหม่แก้ไขใหม่จากตัวนี้เข้ามาอีกทีหนึ่ง อยากจะฝากบอกอีกนิดนึงนะครับว่าไม่ว่าจะดูเส้นวาสนาเส้นหัวใจเส้นอะไรก็แล้วแต่ มันก็ต้องดูหมดทุกเส้นในมือนั่นแหละนะเพียงแต่ว่ายกแยกออกมาให้เห็นเป็นบางส่วน บางความหมายของมันเท่านั้นเองนะครับแต่การดูจริงๆเนี่ย ที่บอกไปแบบนั้นแบบนี้นี่ เมื่อประกอบกับมือจริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปเพราะถ้ามันมีองค์ประกอบของเส้นวาสนาเส้นชีวิตเส้นหัวใจ ลักษณะมือบวกเข้ามาอีกนั่นเองนะครับ